ปีนี้เป็นปีทองของเพื่อนซี้ผมจริงๆ เธอเป็นผู้หญิงที่เก่งมาก ความสามารถทำได้ทุกอย่างนะครับเฮาก็เก่งด้วยนะฮะ
โอ้ตาย
ล่าสุดเที่ยวต่างประเทศคนเดียวมดดำ
จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่รู้ว่าใครถ่ายรูปให้นะ
ก็ใช่ไง จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
อันนี้อยากรู้อันนี้อยากรู้มาก
ถามเธอเลยดีกว่านานๆจะได้แวะมาตื่นมาคุยสักทีขอต้อนรับพัชรศรีเบญจมาศกาละแมครับ
อ่า
สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
ขอถามคำ
ค่ะ
ะ
แรกเลยนะ ไปคนเดียวจริงเหรอ
โอ้อยากรู้อะ
พี่ตามไอจีอยู่พี่ว่าคุณไม่ได้ไปคนเดียว
บางที่ไปคนเดียวจริง
อืม
บางที่
ๆบางที่เอาแต่ต้องบอกเอาบางที่ก็มีเพื่อนไป
บางที่ ไม่กลัวเหรอไม่กลัวเหรอ
หนูเป็นคนกลัว กลัวการไปเที่ยวคนเดียว เพราะฉะนั้นหนูเลยอยากเอาชนะใจตัวเอง
นี่ไงนางทำตัวเองนางเก่งตรงนี้
อ๋อ เออ
ไม่เดี๋ยวนะ
จริง
เออเออ
แล้วไปคนเดียวนี่คือยังไงคือบุกไปแบบอย่างประเทศอะไรบ้างอย่างเช่นที่ไปคนเดียว
ไปคนเดียว เอาที่จะไปเยอรมันน่ะ
อืม
ก็ไปคนเดียว
เราก็วางแผนเลยว่าเราอยากจะไปไหนเราดูจากว่าเฮ้ยที่นี้เราอยากไปหรืออะไรอย่างเงี้ยดูเอ้ยอยากไปจองเลย
เก่งอ่ะ
แล้วเขาจะไปที่ไหนอะไรกันบ้างจองที่พักการเดินทางเป็นยังไงหาข้อมูล ลากกระเป๋า
ไม่เหงาเหรอ
ไม่ค่ะ
เขาบอกว่า
เก่งอ่ะ
เก่งอ่ะ
เขาเจอเสน่ห์ของการเที่ยวคนเดียวแล้วนะ
ได้ไง
ใช
จากเมื่อ่ก่อนเขาไม่กล้าเที่ยวคนเดียวทุกวันนี้เขาบอกเสน่ห์มันมีจริงๆการ
เหรอ
มันมีความสุขมันแบบเวลาไปที่คนเดียวมันจะได้เห็นสิ่งเล็ก
เที่ยวคนเดียว
ๆ น้อยๆความสุขรอบตัวมันจะเห็นชัดเจน
เหรอ
ไปเที่ยวกับเพื่อนก็สนุกอย่างหนึ่ง
อีกแบบหนึ่ง
อืม
ใช่
เนี่ยก็ไปกันด้วยกัน
ต้อง
ใช
บ่อย
บอกว่าสมัยก่อนกะละแมไม่เป็นอย่างนี้นะ
่
คือมักจะเที่ยวกับเพื่อนหรือว่ากับแฟนอะไรก็ว่าไป
อืม
เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาอยู่ดีๆก็บอกเฮ้ยฉันจะไปคนเดียว เมืองแรกที่ไปเมืองอะไรนะ
ไปญี่ปุ่นก่อน
เออ
ๆเดียวเนาะ
เพราะญี่ปุ่นเป็นประเทศปลอดภัยเออ
ถูก
แล้วก็คิดว่าเพื่อนคนนี้คงไม่รอดแน่นอน จะไปได้คนเดียวเป็น
เออเออ
เออ
คุณนายซะขนาดนี้
เออ
ปรากฏว่ารอดเธอรอด
สรุปไปคนเดียวมา
โอ้
นับประเทศแล้วประมาณกี่ประเทศ
เออ ก็น่าจะสัก4-5 ประเทศเออ
โอ้
เก่ง
เออ
เก่งเนาะ
เก่งเก่ง
ที่ไปคนเดียว
แล้ว
เก่ง
อะไรเงี้ย
ล่าสุดล่าสุดล่าสุดไปที่ไหน
อืม
เที่ยวล่าสุดไป
มา
เยอรมัน
บาหลี
นี่ไง
บาหลีอ๋อบาหีลีนะไปบาหลี
บาหล เอ
ไหนลองเล่าให้ฟังซิว่าบาหลีมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
อเออ บาหลีเนี่ยนะเป็นเมืองวัฒนธรรม
อืม
คือถ้าบ้านเราไม่แยกไม่ออกระหว่างบ้าน วัดร้านค้า
อืม
เพราะ
เพราะสิ่งปลูกสร้างคล้ายกันหมดเลย
หน้าตาเหมือนกัน
ใช่ แล้วเขาคือนับถือศาสนาฮินดู 90% เพราะฉะนั้นการไหว้การสวดมนต์ขอพรจะเป็นเรื่องปกติของเขาเลย มันก็จะเป็นประเทศวัฒนธรรม
อ๋อ
คนยิ้มง่าย
อ่า
คุยง่ายเลยนะคะ แล้วก็เป็นประเทศสวยงาม เพราะหนูไปอยู่ตรงอุบุดที่เป็นนาข้าว
อ่า
ครับ
อ่า
ก็นางก็อยากเป็นจูเลียโรเบิร์ต
สวย นี่ไง
Eat Pray Love
Eat Pray Love
นางจะไปปั่นจักรยานเป็นจูเลียโรเบิร์ต
เออ
แต่ฉันรู้แล้วว่าจูเลียหลอกฉัน
อ่า
อ๋อ
เออ
คันนาเป็นคันนาไม่สามารถจะไปปั่นจักรยานคันนา
จริง เพราะเป็นเรา step step ลงมา
คันนาฉันต้องขอโทษเดี๋ยวนะคะ ดิฉันต้องเดินอย่างมีสติอะคันนา
เออ
อืม
ตอนนั้นดิฉันก็ถ่ายรูป
เออเออ
sunset พระอาทิตย์ตก
อ่า
ถ่ายรูปปุ๊บอ้าวตกคันนา
อ๋อเออเออเออ
ค่ะ
พูดถึงเรื่องถ่ายรูป
มันไม่ใช่มันไม่ใช่
ถ่ายรูปใช่ใช่
เนี่ยคุณธัญญาเชิญเพราะมาดามรู้คำตอบแล้ว
เวลาถ่ายรูปเนี่ยถ่ายยังไงคะไปคนเดียวใช่
ถ่ายยังไง ถ้าไปคนเดียวอย่างนี้ธัญญา
เดี๋ยวให้ดูรูปภาพเดียวก่อน
ป้าหนึ่งใหญ่อามาตย์
ให้ดูก่อนว่าน่ะสมมุติอย่างนี้
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ถ่ายยังไง
นี่ไงใหญ่อามาตย์
อันนี้ไปเดินmorning walking คือเขาก็จะมีตอนเช้า8โมงเขาก็จะมีคนนำทางไปไปดูนาไปดูป่าไปดูอะไรของเขาไป
ครับ
เราก็ตั้งเฟรมตั้งเฟรมปุ๊บ
นี่ไง
ฮะ
พี่นะนี้นะนี้นะเล็ง
แล้วพี่เนี่ยไว้ใจได้นะ
ก็ไปด้วยกันเนี่ย
ไอพี่เนี่ยเอา
หรือว่าถ้าสมมติว่าหนูไปเที่ยวหนูก็จะดูโง่เฮงคนที่จะไม่ขโมยกล้องหนู
อ๋อนั่นน่ะสิ
มีดูโง่ส่วนใหญ่จะเป็นลุงป้ามาด้วยกัน
เออ
บางทีคนขับซาเล้งก็
ก็ไป
ได้คนขี่อะไรเงี้ยที่คอยดูนะถ่ายรูปให้ได้เล็งไว้อย่างงี้ปุ๊บจับมือเขาเลยอย่างงี้แล้วกดปุ่มนี้
เออจับไว้เลยเอาตรงนี้นะเออ
เรารู้เราจะโพสต์ตรงไหนเราก็วิ่งไป
เออ เออ
แล้วเวลาโพสต์อย่าได้อายก็โพสต์ไปเลย
โอ้โหโอ้โห
นี่
เออ
จัดเต็มเพราะถ้าอายก็จะอยู่อย่างนี้
ท่าก็จะเฮ้ยอย่าว่าเราดิ
อย่างนี้ถ้าอายก็
เพราะเราก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
นี่คุณกะละแม
อยู่แค่นี้
เขินเราเขิน
คุณแอบว่ามายุราหรือเปล่า
ไม่เอาเหรอพี่ไปเลยเหรอ
คุณแอบว่ามายุราหรือ
เพราะพี่จะเป็นอย่างนี้ตลอด
แต่
เปล่า
เพื่อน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 ๆ
เอาเหรอ
เออ
เวลา follow หรือดูใน Instagram จะบอกว่าเฮ้ยบางรูปไม่ใช่กะละแมของจริงกะละแมของจริงต้องเป็นยังไงรู้ไหม
ก็ ยังไง
ยังไง
ปากต้องอ้า
อ๋อเหรอ
แต่ขอโทษนะคะเพื่อนบางคนก็ก๊อปท่าดิฉันไปถ่ายเหมือนกันนะคะค่ะ
ก็ใช่ไง
วันนี้ต้องเข้าไปเม้นเอ๊ะนี่ท่าใครคะ
สรุปแล้วก็ไม่ได้ไปกับไม่ได้มีผู้ชายไปก็คือหาคนแถวนั้นถ่ายรูปเอา
เออ เออ
ผู้ชายบางทีก็ไปหาข้างหน้านะคะมดดำ
นี่ไงเลิศจะตายนางเลิศ
ล่าสุดอินโดนีเซียชื่อว่า
นางไปหาผู้ชายเหรอ
เดี๋ยวจูเลียโรเบิร์ตคือ Eat Pray Love
อีเพ
เออ
อันนี้เขาตั้งโจทย์
รเลอร์
Eat Pray Sex พูดเล่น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 ไม่
คุณคะ ดึกดึกเอานี่อันนี้คือข้อเตือนใจสำหรับคนไปคนเดียวนะดึกดึกไม่ออกนะ
อย่าออกอย่าออกอันตรายอันตราย
ทำไมอ่ะ อันตรายเอาได้
ดึกดึกไม่ออก
บ้านเราเห็นไหมนักท่องเที่ยวยังน่ากลัวเลยอย่า
ใช่
เข้าห้องกี่โมง
ไป
พระอาทิตย์ตกเข้าแล้วอ่ะ
ไม่จริงโอ้ย
อืม
จริงๆถ้าสมมุติจะนั่งนะ
เออไม่ควรไม่ควร
วูดดี้หยิก
นั่งบาร์
ปลอดภัย
ทำไมล่ะ
ไม่จริง
วูดดี้หยิกทำไม
ถ้าดึกดึกนั่งบาร์โรงแรม
อ๋อ
เออได้ปลอดภัย
อย่างนั้นไป
ของเธอไ
ไม่เพราะว่า
ใช่
วน์แก้วเดียวจอดอยู่เลย
ก็นางไม่ดื่มอยู่แล้ว
ไม่
นั่
ออกไม่ได้ออกไม่ได้
งตรงบาร์แล้วก็คุยกับทุกคน
คุยกับทุกคน
เออ
คุยกับทุกคนจริงๆ
เหรอ
เพราะอะไรเนี่ยเวลาไปคนเดียวจะทำให้เราเปิดใจและเปิดตัวเองกล้าคุยกับคนแปลกหน้าคือบางทีเราก็อาจจะได้มิตรภาพใหม่ๆไม่ต้อง ในชีวิตนี้ไม่จำเป็นต้องเล็งหาผัวอย่างเดียวใช่ไหมหาเพื่อนก็ได้ไง
เอ้ยแต่ต้องระวังเพราะว่าแบบหน้าตาผิวพรรณแบบอวบอัดระวังต้องระวัง
เหรอนี่หนูจะเป็นเหยื่อใช่ไหมเนี่ยแหละ
เออระวังระวังระวังต้องระวัง
นี่
โอ้ย
ผู้ชายเร็วกว่าหมานี่ไง
คะ
ผู้ชายเอะอะผู้ชายเร็วกว่าหมา
นี่เล่มนี้ก่อนเล่มนี้ก่อนเล่มนี้ก่อนต้องขอบอกว่าตีพิมพ์เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับคุณกะละแม
ผู้ชายเร็วกว่าหมา เดี๋ยวนะคะมันเยอะมากค่ะ
ทำไม่ได้เยอะเออเออ
เท่ากับผู้หญิงถึงผู้หญิงอะกี่ปีอะ
ประมาณ 31ครั้ง
31 ครั้ง
โอ้โหเยอะมากก็เรียกว่ายังได้ตังค์อยู่
แล้วมันคือ 12 ปีอะค่ะ12 ปีมันเร็วมากนะคะหนังสือเล่มนี้คือซึ่งพอออกมา12 ปีเนี่ยแหละค่ะเหตุผลที่ทำให้หนูไม่มีผัวเนี่ยแหละค่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็เขียนหนังสือ
หมายพูด
ดูชื่อหนังสือสิผู้ชายเร็วกว่าหมา
อย่างนี้ไงคะ
เออ
คือณวันนั้นที่คุณเขียนอยู่นี่คุณมีอคติอะไรกับผู้ชายนิดๆหน่อยๆหรือเปล่า
ดิฉันไม่ได้มีเพียงแต่ว่าดิฉันเจอเท่านั้นเอง
ไม่เจอ
อืมอืม
คือไอ้เรื่องนี้นะมันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวก็มีประสบการณ์เพื่อนฝูงเวลาเพื่อนฝูงเจอกันเมาส์มอยก็เมาส์มอยเรื่องผู้ชาย
อ่าอ่า อ่า เมาเรื่องผู้ชายอ่าอ่า
แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องแกก็สนุกนะเรื่องแกก็น่าจะแบบว่าให้คนอื่นได้รู้เพื่อจะได้เป็นอุทาหรณ์วิทยาทานเพราะเวลาผู้หญิงเจอเรื่องก็ชอบคิดว่าเฮ้ยซวยอ่ะเจออยู่คนเดียวป่ะเนี่ย
อืม อืม อ่า
ทำไมชีวิตแย่อย่างนี้แต่ความจริงไม่ใช่หรอก โง่กันทั้งหมด
จริง
เราโง่ทุกคนต้องโง่มาก่อนฉลาดดิฉันก็เป็นมันต้องจริงไหมว่าดำเราต้องโง่ก่อน
จริง ฮะ
ทุกวันนี้โง่อยู่ไหม
ทุกวันนี้เรียกว่าตรัสรู้แล้ว
เหรอ เอาหนังสือไปอ่านนะ
12 ปีผ่านไป attitude หรือความคิดเนี่ยมันแตกต่างไปบ้างไหมผู้ชายเร็วกว่าหมา
เปลี่ยน ดิฉันเขียนบทสรุป
ดีขึ้นแล้วใช่ไหมดีขึ้นแล้วใช่ไหม
นี่บทสรุปอยู่นี่
อืม มัน
12 ปีผ่านไป
อืม
ผู้ชายยังเลวกว่าหมาอยู่ไหม
อ่ะ
ไหม
ไหม
มีหลายข้อเหลือเกินนะ
ใช่
จะมีทั้งหมด 12 ข้อสรุปให้เราได้ไหมหรือต้องไปอ่านเอง
12 ข้อ ควรอ่าน
อาทิเช่น
ว่า 12 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรจัดการอย่างไรกับผู้ชายที่เข้ามาหรืออาจจะไม่ต้องจัดการเลยคุณจะเลวหรือคุณจะดีก็ไม่ใช่ธุระของฉันอีกต่อไป
จริง
แล้วอย่างเงี้ย คือที่เขียนมาอย่างเงี้ยมีแฟนแม่อยู่ในนี้สิถ้าอย่างนั้น
มันจะเหลือเหรอธัญญา
ก็อดีตมาหมด
จับมาใส่ให้หมด
นางเป็นคนไม่เคย
เลย
เออ
ขาดแฟนเด็กๆอ่ะ
บอยพีเค
หมด
โอ้ยพีเคยังไม่เกิดตอนนั้น
อ๋อยัง
พีเคยังไม่เกิด
12 ปีที่แล้ว12 ปีที่แล้ว
อ่ะเล่มเนี้ย
อันนี้ล่าสุดหรือเปล่า
อันนี้เล่มคือ
อันนี้ก่อนอันนี้จบไปแล้วหนึ่งเล่ม
อันนี้จบยัง
เออ
อันนี้ครบรอบ 12
แล้ว 12
คือ
ปี
ปี
คนเราไม่โลภเลยจะปริ้นทีหนึ่งปริ้นสองเล่มเลยโอ้
สองเล่ม
คือเอาพูดจริงๆนะวูดดี้ฉัน
โห
นี่หลอกนางมาด่าเล่นเหรอฮะเมื่อเช้าเนี่ย
ไม่ได้
เออ
นี่การออกหนังสือหนึ่งเล่มนะโคตรเหนื่อยแล้วเอาพูดตรงๆนะพูดเลยนะ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยใช่
เขียนหนังสือไม่ได้เงินเท่ากับเป็นพิธีกรเข้าใจไหม
ไม่ ไม่ได้เท่านั้น
แต่เหนื่อยมากกว่าแต่ต้องออกทุกปีแต่อีเล่มนี้คือต้องเอามาทำใหม่เพราะว่าคนหลายคนไม่ได้อ่านแล้วก็เลยทำอาร์ตใหม่เรียบร้อยแล้ว
ใจรักใจรักใจรัก
อ๋อเวลาทำใหม่ก็ต้องมาเรียบเรียงอะไรหน่อยคุยกับดู
ใช่ค่ะพี่
แต่
นิดนึง
แล้วเสร็จสับปุ๊บพออ่านปุ๊บเฮ้ยทำไมเนื้อหามันยังออกนะเพราะผู้ชายไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย
ผู้ชายยังแย่เหมือนเดิม
อาจ โอ้โห
โอ้
อาจจะมากขึ้น
เออเข้าใจเข้าใจเรื่อง
หรือเปล่า
แต่มัน
ก็เลยมาเป็นที่มาของเล่มนี้
นี้เข้าใจ
แต่มันมีอีกเล่มหนึ่งชื่อเก๋มากนะครับ
อีก
ชื่อ
ชนีร้อยครั้งนะครับ
ชนะ
ชนะ
อ๋อชนะ
ร้อยครั้ง
ร้อยครั้งอันนี้ดีดีนะครับ
เดี๋ยวนะ
ชะนีเลย
เพื่อนอ่อนภาษาไทย
ชะนีเลย
เป็นคนไม่ค่อย
หรือเป็นมุกอันนี้แยกไม่ออกเลยเนี่ย
ตั้งแต่มาเมืองไทยแล้วยังเป็นเหมือนพี่ป๊อปยังพูดไม่เข้าเท่าไหร่
ชนะชนะ
ชนะ
ชนะร้อยครั้งมันยังไงมัน
อันนี้เกี่ยวกับความรักใช่ไหม
หลายอย่างธัญญา
รู้เขารู้เรา
มันทั้งเรื่องรักและเรื่องชีวิต
อืม
ชนะร้อยครั้งคือรู้เรารู้เขารบหรือรักร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง
อืม ชนะร้อยครั้ง
ครับ
แต่การชนะเนี่ยจะบอกเลยบางคนเนี่ยชอบชนะค้าคานคนอื่นแต่จริงๆแล้วชนะคนอื่นมันได้อะไรอะ
อ่า อ่ะ อืมอืม
ถ้ามันจะยิ่งใหญ่คือมันต้องชนะตัวเอง
อื
ในชีวิตเนี้ยเราลองถามตัวเองสิเราชนะตัวเองเรื่องอะไรบ้าง
ม
นี่ไง
เคยบ้างไหมสักครั้งในชีวิต
เราไม่ได้สังเกตหรอก
จริง
เออเราไม่ได้สังเกตว่าเราชนะอะไรตัวเอง
บางที เรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะแค่เราชนะตัวเองได้ค่ะมันจะเพิ่มความมั่นใจตัวเองมันจะเริ่มเพิ่มความชอบตัวเองขึ้นมา
อืม อืม
แล้วเราก็จะมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นมันมีหลายเรื่องจริงๆแล้วเราเป็นคนชอบอ่อนข้อให้กับตัวเองอยากออกกำลังกายเฮ้ย
อืม
นี่ไงเอาอีกแล้ว
เดี๋ยวนะ
อ่ะไม่ชนะแล้ว
เดี๋ยวนะกินวันนี้มื้อสุดท้ายนะ
นางเป็นคนที่ชนะทุกอย่างจริงโอ้นางบ่นตลอด
นี่ไงมดดำมดดำอ่ะใช่ไหม
ชนะสมมติผู้ชายนะหูทำเลวกับเรามากโอ้ยนั่น
อู้แต่ชอบใจมากมันเท่ดีจริง
โอ้ย ยังไงก็รักเขา
แค่มันถูกใจ
อยู่กับเขาทั้งที่สมมติว่าถ้าเรากัดฟันเลิกไปชีวิต
หนังสือหนังสือหนังสือ
ไปแล้ว
มันก็จะดีขึ้นอย่างนี้หลายเรื่องการงานเอ๊ะทำไมเราต้องมีทุกข์กับไอ้งานอันนี้ทำไมแล้วนี้แต่ถ้าสมมติเราชนะใจตัวเองรู้ว่าเฮ้ยเราต้องการอะไรเราอยากได้อะไรความสุขของเราคืออะไรเราก็จะมุ่งมั่นไปไม่จำเป็นต้องว่าทำอันนี้เราได้เงินน้อยกว่าอันนั้น
อืม
เราไม่ได้เอาเงินเป็นตัวตั้งอย่างเงี้ย
นี่รู้สึกไหมว่า
อันนี้เล่มใหม่อันนี้เล่มใหม่
กะละแมมาทีพิธีกรเงียบเลยนะ
ไม่
เงียบเลย
เอาเหรอ
ทุกคนชอบฟังไม่ทุกคนชอบ
ต้องให้เขาพูดต้องให้เขาพูด
พูดมันพูด
ฟังนาง
อ๋อเหรอฉันพูดเยอะไปเหรอ
สนุกนะ
พูด
ไม่สนุกสนุกสนุก
เพราะเป็นนางเป็นคนเขียนหนังสือด้วยแต่สิ่งหนึ่งบางคนบอกสิ่งหนึ่งที่เห็นการเปลี่ยนแปลงของพัชรศรีเนี่ยเมื่อก่อนตอนสมัยเนื่องจากตัวเองเป็นแฟนคลับนาง
อ่ะ
อ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
นางจะบอกว่าฉันจะไม่มีวันแตะต้องแบรนด์เนมโดยเด็ดขาดในชีวิตนี้การซื้อแบรนด์เนมเป็นสิ่งที่โง่ทุกวันนี้นางเป็นหนักไหมวูดดี้
อีบ้าฉันไม่ได้พูดอย่างไงอี
อ่า
อ๋อ
มดดำ
ไม่ได้
ทุกวันนี้ Hermes รุ่นไหนที่ออกมา
นาง standby นะ
ก็จะมีไว้ที่บ้านหมดทุกใบ
อืม
นะครับ
แหมสมพรปากเธอ
อืม
แต่
เขียน
คือจะบอก
จริงๆ
หนังสือเขียนหนังสือ
จะบอกว่า ล่าสุดเนี่ยไม่รู้แม่เล่าได้หรือเปล่า เป็นเรื่องที่เพื่อนฟังแล้วว้าวมาก
อะไร
ว่า
มันมี Hermes อยู่ใบหนึ่งที่แม่ซื้อมาเนี่ย และซื้อมาโดยก็จ่ายก็หลายแสนเหมือนกันเนาะแต่ล่าสุดผมไม่เข้าใจว่ามันเป็นการลงทุนจริงๆอันนี้เรื่องนี้
จริงๆ
อ๋อ
จริงๆอ่ะ
เราแชร์ได้ไหมเราแชร์ได้ไหมอ่ะ
ได้
ทุกคนรู้หมด
แชร์ให้คนทั้งประเทศฟังเลยว่าคุณประสบความสำเร็จยังไงกับ
คือ
การซื้อ
เอา
Hermes
กระเป๋า
ในเมื่อคุณพูดแบรนด์เข้ามาแล้วนะคือการลงทุนในกระเป๋าเนี่ยมันมี
อ่ะ
มีจริง
จริง มันมีการแบบซื้อของแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราเขียนไว้ในเรื่องนี้ด้วยว่าถ้าคุณไม่มีเงินคุณอย่าไปกู้หนี้ยืมสินขายตัวมาหรือว่าเพื่อแลกแบรนด์เนมหรือซื้อแบรนด์เนมราคาเงินผ่อน
เออเออเออ อ่า อ่า
0% ก็ไม่ใช่นะ
ไม่ได้
นั่นหมายถึงว่าคุณไม่มีตังค์จริงๆหรือซื้อของก๊อป
อ่า
อ่า
เกรด A
อ่า
6 ดาวอะไรก็ไม่เอาเด็ดขาด
อ่า
การที่คุณซื้อแบรนด์เนมได้นั่นหมายถึงว่าคุณต้องมีทุกอย่างแล้วนั่นหมายถึงว่าคุณต้องลงทุนในหุ้น
อ่า
ทองพันธบัตรคอนโดที่ดินบ้านเบิร์ด
อ่า ไอ เวลาน้อยเข้าเรื่องกระเป๋า
อ่ะ โอเค
บอกว่า
ใบนั้นเลย
ในเมื่อมีทุกอย่างแล้ว
เขาเพื่อนกันเขาเพื่อนกัน
อ่า
ในเมื่อมีทุกอย่างแล้วค่อยไปลงทุนในกระเป๋า
อ่า
เอออย่าไปกู้หนี้ยืมสิน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องใช้นะ
พูดถึงกระเป๋าใบนั้นสิ
อืม
อ่ะมันเ
ไอ้ล้านกว่านะไอ้
ทำไมยังไงอ่ะ
ป็นหนังลิซาร์ด
ใบละล้านกว่าเนี่ย
อ่า
หนังลิซาร์ดคือหนังตัวเงินตัวทอง
ตัวเงินตัวทอง
อ่า
ซื้อมาในราคาแสนกว่าบาทอันนี้ไม่ใช่รุ่นนี้นะไม่ใช่รุ่นนี้ไม่เคยถ่ายรูป
อ่า อ่า
ไอ้ทำไมถูกอะแสนกว่าบาท
3-4 ปีก่อนคน
มันไม่ยังไม่แพงทุกวันนี้
30 ปีที่แล้วแสนกว่า
อ๋อ
แสน
บาท
ไม่ใช่
กว่าบาท
บาท
แล้วคนมาปล่อยเนี่ยคือซื้อมือสอง
อ่า
อ่า
เขามาขายราคาไม่แพงก็งงเหมือนกันก็ซื้อเก็บไว้ 3-4 ปีผ่านไปเอาก็ไปเจอคนที่เป็นแม่ค้า
อ่าอ่า
อืม
ขายกระเป๋า hunter ที่หาของมาก็คุยกันเรื่องนี้หนังลิซ่าเดี๋ยวตอนนี้แพงมากนู่นนี่ไว้เท่าไหร่ล่ะ700,000ฮะ
ฮะใช่
700,000เหรอ
ขายไหม
ที่บ้านมีอยู่2 ใบ เอาไปเลยทั้งสองใบ
นี่ไงนางก็ได้กำไรล้าน
โอ้
กำไรเท่าไหร่คุณกะละแมกำไรเท่า
เออ
นางได้กำไรล้านนึงอ่ะ
ไหร่
กำไรมาล้านหนึ่ง
ก็ซื้อมาแสนกว่าบาทขายไป700,000เท่านั้นเอง
โอ้
ว้ายโอ้
สองใบอ่ะจริง
จริงเหรอแล้วทำไม
เออเออ
ๆนางเป็นคนที่โชคดีอะไรเงี้ยนางไปจองคอนโดกำลังจองอยู่นางก็ได้กำไรแล้วนะ
นี่เขากวาดซื้อคอนโดทุกคอนโดติดริม
เออ
โอ้โหสมพรปากไม่ขนาดนั้น
รถไฟฟ้าในสุขุมวิทเลยนะฮะ
เออดีดีดี
โอ้โห
ไม่ขนาดนะ
ลงทุนเป็นคนลงทุนมาก
รวยนี่นารวย
เอารวย
รวยเป็นคนรวย
รวยรวย
ไม่เคยบอกนี่ว่าไม่รวยนะแบบนี้
นี่รวย
เออ
นี่
ฉันน่ะเป็นคนรวย
สุขสวยและรวย
รวย
และรวยโคตร
โคตร
เออ
สุขสวยและ
ต้องบอกว่า
แล้
รวย
เรา
วจะบอก
โคตร
ว่าที่ทำอย่างนี้ได้นะไอ้เรื่องซื้อคอนโดเรื่องว่าทำไมไปเที่ยวทำไมเรื่องซื้อของแบรนด์เนมทำไมเรื่องออกกำลังกายดิฉันเขียนไว้บี่อกแล้ว
น ไง
เอออันเนี้ย
ก็ขายหนังสือไง
ต้องไปอ่านต้องไปอ่าน
จะขายจะให้ดู
จะถามว่าถ้าไม่มีหนังสือเล่มนี้เธอจะมารายการเราไหมในเช้า
จะให้ดู
มาสิ
วันนี้
เออ
คิดถึงเพื่อนจะตาย8 โมงเช้าต้องแหกตาตื่นมาสิ
นี่โชคดีมากไม่มีรายการผู้หญิงผู้หญิงแล้วที่เธอจัด
ก็ใจ
นะไม่งั้นเธอจะไม่ได้มาเจอกับเราแน่นอน
อีกอย่างหนึ่งนางจะมาลากแขกไปด้วย
แต่ว่า
ใช่โถก็รู้ได้ไงอ่ะ
นางจะมาลากแขกที่เหลือไปด้วย
โถ
เดี๋ยว
อุ๊ยโถ
รายการกาละแมใช่ไหม
ใช่ไปยัง
นี่เดี๋ยวกำลังจะติดต่อนี่ไง
เป็นยังไงบ้าง
เขามีรายการของเขาเออกะละแม
ตอนนี้ทำรายการของตัวเองตอนเย็นทุกวันทางช่อง 3 HD
ใช่
เป็นไงคะ
ไหนลองเล่าให้ฟังสิเป็นยังไงบ้าง
1 ทุ่มตรง
ครับ
อ่า
คือตอนแรกก็คิดว่าตัวเองอะพูดไม่ได้คนเดียวเพราะว่าหนูเป็นคนจัดรายการกับคนหลายคนมาตลอด
พูดไม่ได้เหรอคิดว่าตัวเองพูดไม่ได้เหรอ
พูดไม่ได้พอเป็นคนพูดกับเพื่อนมาตลอด
อืม
เออ
ก็มีเพื่อนคนหนึ่งให้กำลังใจดีมาก
อืม
บอกว่าขอโทษนะเวลาพูดมรึงอะพูดได้ มรึงพูดได้
<laughs> มารึง
ทำได้เพื่อนคนนี้ก็ให้กำลังใจใหญ่เลยต้องพูดอย่างนี้คนเดียวนะบางทีมันจะมีจังหวะการหยุดการ dead air มันนู่นนี่นั่นอะไรให้กำลังใจดิฉันเป็นอย่างดีและมรึงทำได้
อืม
กรูเชื่อเอ๊ะพอไปหนูไปจัดรายการปุ๊บเฮ้ย กรูพูดได้จริงๆไม่เคยคิดมาก่อนว่าตัวเองจะพูดได้คนเดียว
ทำคนเดียวอืมอืมอืม
มันเป็นเรื่องแบบตกใจเหมือนกันพี่ตั๊กว่า จากที่เรามีคนรับส่งนู่นนี่นั่นพอเวลาเราต้องพูดคนเดียวเราต้อง ทุกอย่างมันพรั่งพรูออกมาเองหมดเลย
อืมอืม
เออมันจะคิดอะไร
แล้วมันก็มีความสุขกับการที่ได้คุยกับคนแขกรับเชิญของเรา
เพื่อนเพื่อนเราก่อน
ถ้ามีความสุขก็จะทำได้ดี
ใช่ใช่
เนอะแล้วมะรึงคนนั้นก็คือคนนารีใช่ไหม
คนนี้นั่นเอง
คนนารีคน
ใช
เป็นเจ้าของรา
นารี
่
ยการเองหรือเปล่า
ใช่
นางเป็นเจ้าของรายการเองนะ
เป็นเจ้าของ
เออ
เจ้าของ
คืออย่างนี้ผมขอสรุปสั้นๆตอนนั้นแม่เนี่ยเบรกจากผู้หญิงถึงผู้หญิงแล้วแล้วก็มีโอกาสช่อง3เปิดโอกาสได้ทำรายการของตัวเองแล้วต้องเป็นผู้จัดด้วย
อืม
แม่บอกว่าวู้ดดี้แม่ไม่ชินอ่ะแม่ชินเป็นลูกจ้างจะให้เป็นเจ้าของหรือเป็นเจ้าของรายการแล้วทำคนเดียวแม่ไม่ชินแม่ แต่สักวันหนึ่งอ่ะเราก็ต้องทำ
อืม
ยังไงคุณก็ต้องทำดังนั้นจะรอทำไมทำเลยวันนี้ทำเลยเดี๋ยวนี้
ทำไปเลย
เขาผลักดันดิฉันตลอด
เออ
และเดี๋ยวมันก็จะผ่านไป
ต้อง
นี่ไงจนในที่สุด
ความกลัว
ทำให้ได้
นางก็ผ่านมาได้
และประสบความสำเร็จมากต้องขอบอกว่า
โอ้
โอ้ยัง
รายการกาละแม ทางช่อง 3 HD ที่ออกอากาศทุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นรายการที่โอ้โหพี่น้องชาวไทยติดตามกัน
อ่า
จริงๆติดกันเยอะ
เยอะมาก
อืม
อาทิตย์หน้าเราก็ต้องไปออกแล้วคิวเรา
ฮ่า
ไปมาแล้วไปจริงเอาไปมาแล้วได้ไปยัง
อาทิตย์หน้าจะไป
กำลัง
อ๋อ
แล้ว
ต้องขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสองท่านล่วงหน้านะ
เนี่ย
โอ้
คะ
อ๋อ
ยินดีค่ะยินดียินดี
ค่ะค่ะ
ทุกประเด็นของทุกวันที่ฮอตที่แซ่บที่มันที่สุด ต้องขอบอกเลยว่าคลิปเด็ด ๆ อยู่ที่นี่ช่องของเราครับ ทาง Woody Talk Channel อย่าลืมกดปุ่ม subscribe นะครับ ไม่ใช่แค่ดูคลิปอย่างเดียว ต้องกด subscribe ด้วยครับ คุณจะได้มีโอกาสรับฟีดของคลิปเราทั้งหมดตลอดทั้งวัน กดเลย